โมเมนต์ความสุข กุ๊บกิ๊บ บี้อวดภาพครอบครัวสุดอบอุ่น เป็นครอบครัวสุขสันต์ขวัญใจแฟนๆ สำหรับนักแสดงสาวไซส์มินิ กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ และสามีสุดหล่อบี้ KPN ที่ก่อนหน้านี้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวภูเก็ต เพื่อฉลองคริสต์มาสและปีใหม่พร้อมๆกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดจะเริ่มกลับมาระบาด แต่ขอเรื่องความสุขของครอบครัวเป็นหลักก่อน และล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บก็เริ่มทยอยปล่อยภาพมาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้ว แน่นอนว่ามาทะเลไม่ให้แม่กุ๊บกิ๊บใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นสุดเสียให้เห็นก็น่าจะยาก ด้านหนุ่มบี้ KPN ขอถอดเสื้ออวดหุ่นล่ำไม่แพ้ภรรยา จัดเต็มกันสุดๆ ไม่มีใครยอมใคร ทะเลภูเก็ตต้องลุกเป็นไฟ แต่ที่โมเมนต์สุดซึ้งเมื่อเธอได้ลงภาพครอบครัวนั่งริมทะเล พร้อมบรรยายภาพว่า วันนั้นเราแต่งงานกันสองคน วันนี้เรามีกันสี่คน เหมือนเพิ่งแต่งงานกันที่นี่ไม่นาน เวลามันช่างผ่านไปรวดเร็ว ครอบครัวของเรากลายเป็นภาพความสุขที่น่าประทับใจอีกภาพหนึ่งของทริปนี้เลย น่ารักดูอบอุ่นมากเลยค่ะ